HR ยุคใหม่ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง องค์กรจะรุ่งหรือจะร่วงนั้น มาจากการบริหารบุคลากร วันนี้ HR Solution by Angie จะมาบอกต่อ 6 ทักษะที่ HR ยุคใหม่ควรมีติดตัว เพื่อบริหารบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 1. การเล่าเรื่องหรือ Storytelling หัวใจของการบริหารบุคลากร อยู่ที่ความสามารถในการชนะใจและสมอง หรือกล่าวอีกแบบว่าความสามารถในการบอกเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจโน้มน้าว และเคลื่อนไหวผู้อื่นไปสู่วิสัยทัศน์ที่ร่วมกัน 2. การสื่อสารเชิงกลยุทธ์ การสื่อสารเป็นพื้นฐานของการบริหารบุคลากรเช่นกัน เช่นเดียวกับการช่วยให้ HR สามารถอธิบายวิสัยทัศน์ของตน รวบรวมการสนับสนุน และนำทางความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนได้ 3. การส่งเสริมความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์ และการมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญ เช่น ผู้บริหารระดับสูงถึงพนักงานทั่วไป จะทำให้เราสามารถเข้าใจวิสัยทัศน์การทำงาน และวางแผนกลยุทธ์ออกมา ให้ตรงตามวิถีการทำงานของพนักงานและองค์กรได้ 4. การเจรจาเชิงโน้มน้าว การเจรจาเป็นอีกหนึ่งทักษะสำคัญสำหรับ HR ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อตกลงเงินเดือน การแก้ไขข้อขัดแย้ง หรือการรับรองทรัพยากรสำหรับกิจกรรมกลยุทธ์ล้วนต้องใช้ทักษะการเจรจาเชิงโน้มน้าว เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาราบรื่น และเป็นผลดีต่อองค์กรมากที่สุด 5. การจัดการเปลี่ยนแปลง ทักษะการจัดการเปลี่ยนแปลง ช่วยให้ HR สามารถนำองค์กรให้ผ่านความไม่แน่นอน หรือวิกฤตต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกวินาทีอย่างปัจจุบันนี้ 6. การแก้ข้อขัดแย้งและส่งเสริมความร่วมมือ การแก้ข้อขัดแย้งเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในทุกองค์กร HR ทุกคนต่างต้องเข้ามารับมือกับความขัดแย้ง และส่งเสริมระหว่างพนักงานภายในองค์กรทั้งสิ้น แต่วิธีการที่เราจัดการสามารถทำให้ความแตกแยกกลายเป็นประโยชน์ต่อองค์กรได้ ฉะนั้นทักษะนี้จึงเป็นอีกทักษะที่ HR ที่คนต้องขัดเกลา การขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จคือหน้าที่ของ HR เพราะบุคลากรคือคนขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จ ฉะนั้นหาก HR คนใดที่มากความสามารถมากประสบการณ์ มากทักษะ และยังมีความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าองค์กรใดก็พร้อมที่จะจับมือร่วมงานกับคนนั้นค่ะ Every business challenge related to people, we can provide your solution. ทุกความท้าทายทางธุรกิจที่เกี่ยวกับคน เราสามารถช่วยท่านได้ HR Solution by Angie.